ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมา อกุศล ธัมมาอัพยากตาธัมมากตเมธัมมา ลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปานังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโพธาภารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวา
ค่ะในนามของเจ้าภาพ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกจังหวัด ตัวแทนท่านผู้มีเกียรติที่ได้เอ่ยนามไปสิบชุดสี่ชุด
พระท่านวิทยาบุรณศิริ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านผู้รักษาการ ผู้บังคับการตำรวจจังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ตลอดจนพี่น้องมวลชนคนเสื้อแดง ทุกจังหวัดที่มาในวันนี้ ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่กรุณา เสียสละ เวลา มาแสดงความไว้อาลัย กับลูกเขยและลูกสาวผมในวันนี้ ทั้งๆที่ผมก็ทราบดีว่า พระท่านรัฐมนตรีก็ดี ซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ให้ไปดูแลเรื่องน้ำท่วม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้รับมอบหมายจากประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้ไปดูแลน้ำท่วมเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของผมเอง ผมก็ได้รับมอบหมายให้ไปช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมมาโดยตลอด จนกระทั่ง วันที่ สิบเก้า ผมเดินทางกลับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดินทางกลับมาบ้าน เพื่อจะมาแจกน้ำท่วมเขตของจังหวัดร้อยเอ็ดโดยเฉพาะยิ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนั้น พวกผมก็กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายมาแจกติดต่อกัน สองสาม สัปดาห์ ท่านที่รักและพี่น้องที่เคารพครับผมก็ไม่คาดหวังว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับชีวิตผม ผมถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมในครั้งนี้เสมือนหนึ่งสึนามิที่เข้ามาสู่ชีวิตของกับผม ผมเคยสู้ศึกเหนือเสือใต้มาโดยตลอด แต่ก็ไม่เคยหนักหนาสากรรจ์เท่าครั้งนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ผมก็ได้รับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทั้งหลายเป็นอย่างดียิ่ง ก่อนอื่นพอผมขอกราบเรียนก่อนว่า กับผมกับอาจารย์อภิรดีวรเชษฐ์นั้น สมรสกันมามีบุตรด้วยกันสามคน คนที่หนึ่งคือสจอนิวัฒน์วรเชษฐ์ซึ่งเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแดดเดียวคือเป็นอยู่เดือนครึ่ง แล้วก็ลูกสะใภ้ก็คือคุณเสรณีบุญเหลี่ยมปัจจุบันเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา ส่วนคนที่สองนั้น ได้เกิดอุบัติเหตุก่อนอายุสิบห้าปีเพียงสามวัน โดยมอเตอร์ไซค์แหกโค้ง นะครับเอาสมองออกหนึ่งส่วนเหลือเพียงเพียงสามส่วนถ้าเทียบเป็นเงินแล้วก็คนนี้เหลือแค่สามสลึงเท่านั้นเอง ส่วนคนที่สามก็คือ คุณสกาวรัตน์วรเชษฐ์ซึ่งไม่มีโอกาสเป็นนางสาวเพราะเป็นเด็กหญิงและแต่งงานเลย ท่านอดิศรก็มาเป็นประธานแต่งงานเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการผมก็อวยพรให้ลูกผมว่า แต่งงานเสร็จตั้งใจเรียนนะลูกจนกระทั่งลูกก็สามารถจบปริญญาโทได้ สมรสกับคุณเรืองฤทธิ์วงคำสุขซึ่งเป็นคนบ้านหนองอ่างอำเภอเกษตรวิสัย ชื่อเล่นชื่อแคทคนเรียกติดปากว่านายกแคทก่อนที่จะเสียชีวิตก็เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองผือซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของคุณแม่ผม ผมเองผมขอกราบเรียนท่านทั้งหลายว่า ผมกับอาจารย์อภิรดีวรเชษฐ์ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านนายแพทย์ พร้อมกับคุณนายแหววนะครับ เชิญเชิญเชิญครับ รัฐมนตรีประจำสำนัก นายกรัฐมนตรีนายแพทย์ นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ มันไม่ได้นอนมาเจ็ดวันมันก็ค่อนข้างจะเบลอนะครับ ผมกับอาจารย์แดงอภิรดีวรเชษฐ์เป็นคนที่รักกันมากรักลูกๆมาก เวลาทะเลาะกัน ลูกจะไม่เห็นเพราะสองคนผัวเมียต่างคุยกันโดยไม่ให้ลูกๆเห็นเป็นแบบอย่าง นายกแคทหรือคุณเรืองฤทธิ์ก็เช่นเดียวกัน เขาจะทะเลาะกันกับลูกสาวผมผมก็ไม่มีโอกาสรู้โอกาสทราบ แต่เรื่องเหล่านี้คงไม่ใช่ประเด็น แต่ผมขอเรียนว่าขอนิมนต์สามเณรน้อยสององค์ นิมนต์นิมนต์สามเณรน้อย สององค์ นายกแคทกับน้องหญิงสมรสกัน มีบุตรด้วยกันสองคน คนโตคือ นายวรโชติวงคำสุข หรือน้องทีม ส่วนคนที่สอง คือเด็กชายพรหมเลิศวงคำสุข น้องทาม น้องทามเป็นบุคคลที่เกิดมาโชคร้าย เกิดมาโชคร้าย เมื่ออายุได้สี่ขวบเกิดโรคชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าโรคหนึ่งในล้าน ผมชื่อจำชื่อเป็นภาษาฝรั่ง ไม่ได้เพราะไม่มีชื่อภาษาไทย แต่ลงท้ายว่าเพอเพอล่า ที่จริงผมก็ไปอยู่กับฝรั่งมานานอเมริกามานานแต่พูดฝรั่งไม่ได้เพราะไปอยู่กับพวกอินเดียแดง ทีนี้เมื่อเกิดโรคชนิดนี้ ได้ตั้งแต่อายุ สี่ขวบเศษ เมื่อไปตรวจพบ พบก็ปรากฏว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นมานานแล้วว่าอย่างนั้นแต่ไม่ออกอาการ ลักษณะอาการของโรคก็คือเมื่อเกิดความโกรธเลือดจะออกตามรูขุมขน ปัสสาวะออกเป็นเลือด เวลาเลือดออกเลือดกำเดาออก ห้ามหงายแหงนหน้าขึ้นให้คว่ำหน้าลง เพื่อให้ไหลออกทั้งหมดซะก่อนบางครั้งก็ออกเป็นสองถ้วยสามถ้วย นะครับ ในที่สุดผมก็ไปเจอในอินเทอร์เน็ตว่าศูนย์ชีวโมเลกุลอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ผมก็เลยพาหลานชายไปรักษา เมื่อรักษาวิธีรักษาก็คือเขาสแกนดูในร่างกายทั้งหมดปรากฏว่าไตนั้นเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ตับก็พรุนเกือบหมดแล้ว ไขสันหลังก็เหลือน้อยจึงทำให้เดินเหมือนคนตัวโก่ง แต่ในขณะเดียวกันผมก็ปรึกษาหารือกับหมอว่าสามารถรักษาหายได้ไหมโรคนี้เขาบอกวิทยาการแผนใหม่นั้นสามารถรักษาได้ คือ ฉีดชีวโมเลกุลเข้าไปในร่างกาย วันแรกก็เอาเลือด หลอดขนาดใหญ่ออกมาสามหลอด เพื่อจะผสมกับโมเลกุลและฉีดกลับเข้าไป ปรากฏว่าช่วงแรกก็ให้ฉีดปรับภูมิสัปดาห์ละ สามครั้งจันทร์พุธศุกร์และสัปดาห์ต่อไปอาจจะฉีดวันละสองเข็มสามเข็มถึงห้าเข็มสุดแท้แต่กำลังร่างกายของเด็กรับได้ ฉีดเข้าไปสองสัปดาห์แรกปรากฏว่าร่างกายสดชื่นขึ้นดีขึ้นผิดปกติที่เคยรักษามา เขาสามโรงพยาบาลให้สเตียรอยด์วันหนึ่งสิบสามเม็ด จนลดลงมาเหลือสองเม็ดแล้วเดี๋ยวนี้นะครับแล้วก็คงจะลดในโอกาสต่อไป คุณแม่เขาคือคุณสกาวรัตน์หรือน้องหญิงนั้น เป็นไทรอยด์เป็นพิษ เห็นว่าลูกสบายดีแล้วก็เลยตัดสินใจมาผ่าตัดที่ โรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งได้รับการดูแลจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเป็นอย่างดี ผ่าตัดวันแรกผมเดินทางมาลงเครื่องบินที่จังหวัดอุบลเพราะเครื่องบินแถวนี้เต็มหมด ผมก็กลับมาผ่าได้วันแรก วันที่สองผมมาดูลูกสาวผมยังนอนหลับอยู่ผมก็คิดว่าเป็นเพราะลมยาสลบ แต่ด้วยเหตุที่ว่าผมไม่มีเวลานานเพราะที่บ้านผมหลังใหญ่นี้ได้ตั้งองค์กฐินไว้ เพื่อจะไปทอดที่บ้านสองชั้นอำเภอสุวรรณภูมิ จัดตรงที่เก็บศพในวันนี้เป็นห้องกฐินเครื่องกฐินทั้งหมด ผมก็เตรียมจะฉลองกฐินผมก็นั่งอยู่ทานข้าวปลากันประมาณสองทุ่มเศษก็ได้รับโทรศัพท์มาว่า ลูกสาวผมผู้แทนราษฎรแล้วมันยืมเงินคนง่าย ก็เลยบอกกับลูกว่าไม่ต้องตกอกวิตกทุกข์ร้อนอะไรทั้งสิ้นพ่อจะจัดการให้ แต่ด้วยความทุกข์ร้อนก็อาจจะเกิดเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นซึ่งผมไม่แต่ผมยืนยันว่าสาเหตุอื่นนั้นไม่มีเพราะว่าเขาไม่เคยบ่งบอกมาก่อน ตอนห้าโมงเย็นผมโทรศัพท์ไปหาลูกสาวเขาปิดโทรศัพท์ ตอนห้าโมงเย็นผมเลยห้าโมงเสร็จเลยโทรหาลูกเขย เพราะว่าปรากฏว่าลูกเขยก็รับถามว่าอยู่ไหนล่ะลูกอยู่ที่ตลาดไปหาซื้อโจ๊กซื้อข้าวต้มมาเพราะหญิงไม่ชอบไม่ชอบทานข้าวโรงพยาบาล บอกว่าพ่อมีเรื่องที่จะคุยด้วยอยู่นะพรุ่งนี้เช้าโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นสบายดีพ่อไม่เข้าไปหรอกลูกพ่อจะรออยู่องค์กฐินนะครับ อ่ากราบเรียนท่านทั้งหลายว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่เกิดกับชีวิตผม ทีนี้มาพูดถึงเรื่องศพ ผมทำไมจึงมาเผาที่นี่ ผมเป็นนักการเมืองเป็นคนคิดมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยถ้าได้ยินอะไรทางหูแล้วมันไปชอบออกทางปาก มิฉะนั้นแล้ว ด้านในบ้านหมู่บ้านหนองผือผมกล้าไม่กล้าเอาไปเผาเพราะว่าหนึ่งผิดธรรมชาติบ้านเราเรียกว่าคนตายหง ถ้าเผาพร้อมกันคนก็จะนินทากาเลผมอีกเพราะผมรู้ดีว่าณวันหนึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ผิดปกติพี่น้องประชาชนจะตำหนิผมทีนี้ผมกราบเรียนท่านว่าในช่วงที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตนั้นผมมีรถปิกอัพอยู่ยี่สิบกว่าคันคอยบริการคนแก่คนเจ็บและคนตาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตรุษจีนสงกรานต์ปีใหม่เข้าพรรษาออกพรรษาจะมีคนเกิดอุบัติเหตุเยอะมากผมก็ใช้คนขับรถสองคนมานอนที่ สำนักงานผมแล้วใครโทรมาไปเก็บคนเก็บคนป่วยคนไข้คนตายต้องไปคนที่หนึ่งไปคนที่สองไปถ้าคนที่สามก็เป็นผมทีนี้ขับรถไปรับศพถ้าผมไปเสร็จโทรศัพท์มาไม่มีคนอยู่บ้านก็อาจารย์แดงกับพิรดีเป็นคนขับรถไปขนศพ ครั้งหนึ่งเกิดฟ้าผ่าคนตายพร้อมกันสี่คน เรามีพนักงานขับรถอยู่สองคนก็ทั้งผมทั้งครูแดงพิรดีต้องขับรถไปขนศพ เองมาเพื่อพิสูจน์ที่โรงพยาบาลผมก็ตัดสินใจกับลูกเมียว่าเราจะเผาลูกอยู่ตรงนี้ไหมหนึ่งบ้านอีสานบ้านผมเรียกว่ากองฟอนคนรุ่นใหม่จะไม่เห็นแล้ว
ครับผม ครับ
หรือเชิงตะกอน แต่พระ องค์เก่าๆท่านจะใช้วิธีเผาโดยวิธีนี้ซึ่งผมก็ถือว่า
ครับ เดี๋ยวผมไอ้
มันไม่ใช่พิธีพิ
กำลังอัดเสียงครูเวียงอยู่ครับ
พิสดารอะไรก็เลยต้องตัดสินใจเผาอยู่ตรงนี้แล้วก็บอกดวงวิญญาณลูกว่า
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะสิย่างไปครับ
อย่าห่วงลูกหลานเลยคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าดูได้แม้กระทั่งคุณแม่ผมซึ่งอายุเก้าสิบสี่ปีก็ยังมีสติปัญญา ดีชอบนึ่งข้าวปลาอาหารมาให้ลูกๆหลานๆทานเป็นประจำ เพราะไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน มิฉะนั้นแล้วก่อนอื่นผมขอขอกราบเรียนทั้งหลายว่าในวันนี้ถึงจะผมจะมีความทุกข์ร้อนในใจแต่ผมก็มีความอบอุ่นในใจ ในโอกาสที่ผมเห็นท่านทั้งหลายนั้นมาแสดงความไว้อาลัยแก่ลูกเขยและลูกสาวผมในวันนี้และในวันนี้ด้านหลังบ้านของกระผมนะครับจัดโต๊ะจีนไว้สามร้อยโต๊ะผมต้องขอกราบเรียนเชิญทุกท่านแล้วก็มีอาหารสแปร์ถ้าไม่พอทานเนี่ยนะครับผมเพราะว่าผมเห็นใจพวกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแขกเหรื่อที่อยู่กรุงเทพจริงๆอยากมาเยอะจริงๆเพื่อนบางคนเดินทางมาใช้เวลายี่สิบชั่วโมงถึงมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดบางคนก็ห่วง อาทรห่วงอาอะไรบ้านที่อยู่กรุงเทพมหานครเพราะน้ำมันจะท่วมแต่ที่จริงก็ไม่ได้ท่วมมากมาย เหมือนโทรทัศน์ออกมาหรอกครับ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ๆเป็นนายกใหม่ๆหน้าตาผิวพรรณผุดผ่องดังทองทา แต่เดี๋ยวนี้หน้าผากย่นไปหมดแล้ว เพราะไม่ได้หลับไม่ได้นอน พระท่านทักษิณชินวัตร ท่านก็ห่วงใยมาตั้งครัวดูไบทุกคน ไม่ได้ว่างเว้นตั้งครัวดูไบเพื่อเลี้ยงพวกพี่น้องเสื้อแดงตลอดแล้วอย่างแล้วก็ขอประทานโทษพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมตลอดสำหรับบ้านหลังใหญ่ที่ผมสร้างใหญ่อย่างนี้เจตนาไม่ได้อวดดีอวดเด่นอะไรหรอกบังเอิญมันได้ข้าวของมาโดยไม่ได้นัดหมาย บางคนก็ให้ปูนมาบางคนก็ให้ทรายมามันให้มาเยอะก็เลยต้องสร้างหลังใหญ่เท่านั้นเองเจตนาข้างล่างจะทำเป็นที่ประชุมข้างๆเป็นที่ประชุมย่อยและบ้านหลังนี้ผมก็จะมอบให้ศูนย์การศึกษานอกเรียนโรงเรียนเพื่อทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อก่อนผมมีเครื่องคอมพิวเตอร์ห้าสิบเครื่องคอยสอนให้ลูกให้หลานที่ใครไม่มีโอกาสไปร่ำเรียนนั่นคือเจตนาที่แท้จริงผมเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ซ่อนเร้นไม่ปิดบัง มันเหมือนบางคนแม้กระทั่งเป็นนายกยังไม่มีบ้านอยู่นี่มันซึ่งมันไม่ถูกต้องนายกรัฐมนตรีไม่มีบ้านอยู่มันสร้างภาพเกินกว่าเหตุอย่างนี้แหละครับผมจึงขอกราบเรียนท่านทั้งหลายว่า คนอย่างผม ไม่มีโอกาส สร้างภาพและ ขณะที่ท่าน รับประทานอาหารอยู่นั้นบังเอิญ ผมได้เชิญคุณจตุพรพรหมพันธ์กับคุณณัฐวุฒิเอาไว้รับปากกันอย่างดี เนื่องจากว่าน้ำทะเลหนุนสูงเมื่อวานนี้กับวันนี้จะสูงที่สุด สองคนจะต้องประจำจอโทรทัศน์คอยให้ข้อมูลพี่น้องประชาชนจึงมาไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเครื่องบินร้อยเอ็ดบินไม่ได้เพราะเป็นเครื่องบินในประเทศที่ต้องสตาร์ทที่สนามบินดอนเมืองก็เลยจึงมาไม่ได้ณวันนี้ท่านก็จะได้ฟังคารมคมคายของอาจารย์นิสิตสินธุไพรท่านดอกเตอรอดิศรเพียงเกต หลายๆท่านนะครับ ท่านนายแพทย์เชิดชัยบางทีก็นึกชื่อไม่ออก นะครับ หลายๆท่านนะครับ จะได้พูดจาให้พี่น้องฟังเรื่องการบ้านการเมืองน้ำท่วมไปถึงไหนคือคน มันด่าอยู่อย่างเดียวมันง่ายครับฝ่ายที่ด่ามันง่ายเหลือเกินนะครับ แต่คนแก้เนี่ยมันลำบาก บอกภาษาบ้านเฮาว่าคนเฮาสิตีกันนี่ตีได้เบิดสุแนว อยู่ซื่อๆก็ตีได้ ตีว่ามึงเป็นจังอยู่ซื่อๆแต่บัดมันสิตีนั่น คันดูคันมันมันก็ตีอีกมึงสมาดูสมามันจะตายมึงเสียวไปน้ำจะมันยังวายอยู่มิฉะนั้นแล้ว พวกเราดีใจคนไทยรักกันให้กำลังใจแก่พระท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและทุกคน ก็ขอให้โอกาสนี้ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ผมยอมรับว่าผมเป็นหนี้บุญคุณผมของพวกท่านผมพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อเป็นการชดใช้บุญคุณที่พวกท่านทั้งหลายมีต่อครอบครัวของพวกผมขอกราบขอบคุณมากครับ
ท่านได้สามพัน
ถ้าไม่พอค่ะ ยังมีไม่อั้นค่ะ เพราะว่าอย่างไรเสียท่านมาแล้วในวันนี้ความตั้งใจของทุกท่านนั้นขอให้ท่านสสเวียงวรเชษฐ์พร้อมกับครอบครัวและครอบครัวของท่านนายกเรืองฤทธิ์นั้นได้ตอบแทนท่านบ้างนะคะได้ตอบแทนท่านบ้างแม้จะเพียงสักเล็กน้อยก็ยังดีศักดิ์ศรีของท่านสสเวียงวรเชษฐ์ค่ะ
กราบขอบพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูป กราบขอบพระคุณ ท่านประธานในพิธี และขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่มาร่วมในงานนะครับ
ปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธา